สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี นะครับ ไทยแลนด์นะครับ สปป.ลาวนะครับ อินโดนีเซียนะครับ มาเล สิงคโปร์ เวียดนาม ไต้หวันนะครับ วันนี้ก็ เอารถลูกค้ามา test นะครับ เช่นเคยนะครับ นี่ครับ รถก็ เป็นรถเวฟร้อยนะครับ เวฟ X เวฟ X ตัวเก่านะครับ นี่ครับ ลูกค้านะครับ บอกว่านะครับ มาจากบางขุนเทียนนะครับ กทมนะครับ ท้อมากเลยช่าง ช่างช่วยผมที นะครับ ผมนะครับทำคันนี้มาเป็นปีแล้วแก้ไม่จบสักทีนะครับ ของแต่งเนี่ยผมซื้อใส่หมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อฝาแคม นะครับ ทุกอย่างเลยนะครับ แต่ว่ารถมันมีอาการนะครับ สะดุดนะครับก็คือขี่ได้ประมาณสี่สิบนะครับ เกินนี้มันสะดุดยิงปุ้งปังปุ้งปังเลยนะครับ ชาวบ้านเขาก็คิดว่า จุดลูกบอลเล่นนะครับ เวลาขี่มันระเบิดตุ้มตั้มตุ้มตั้มนะครับ อันนี้ก็เขาใส่คาบูเวฟร้อยยี่สิบห้ามานะครับ ก็ของเก่าก็เป็นคาบูแดดนั่นแหละ แต่จูนไม่ลงนะครับ ก็โทรมาหาผมนะครับ ผมก็บอกมาเลย เดี๋ยวผมทำให้นะครับ เดี๋ยวผมทำให้นะครับ ไม่เกินสองชั่วโมงเสร็จอาการเนี้ยนะครับ ถ้าไม่เสร็จขายเสร็จเหล็กก็รถเสร็จขี่ได้นะครับ มีอยู่สองอย่างนะครับ นี่ ก็มาจัดคาบูที่ร้าน คาบูแดดแท้นะ แดดแท้ใบหนึ่ง คอลีดเทพเทพอีกอันหนึ่งแล้วก็แป้นหมุนองศานะครับ นี่คอลีดแบบนอนแบบเทพเลย นะครับ มันจะไม่เหมือนคอลีดมีโอนะครับ ใครสนใจก็สั่งได้คอลีด นะครับ แป้นหมุนก็ตัวหนาพิเศษนะครับ คอลีดแท้ด้วย ไม่ต้องกลัววิ่งวิ่งไปแล้วยางขาดนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับ คันนี้นะครับ มีกล่องเดินหอบ มีคอยซิ่งนี่เห็นไหม เห็นไหมครับ ไฟซิ่งด้วย เป็นไงโอ้ รถเขาจะเดินหอบนะครับ เวฟร้อยโอ้โห แต่งมานี่แบบสุดยอด นะครับ สุดยอดมาก นะครับ แต่ว่าขี่ไม่ได้นะครับ ต้องเข็นมานะครับ เข็นมาจูนนะครับ ก็อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว นะครับ เนี่ยๆรถเขาจะเดินหอบเห็นไหมเร่ง อันนี้เบา สักพักหนึ่งเร่ง เห็นไหมเร่งงื้น อันนี้เบาแล้ว ต่อไป เร่งดิ เร่ง เร่ง อ่ะ เครื่องเร่งเลยเห็นไหมเห็นไหมนี่ ลำพังนะครับ คอยเดิม ไฟเดิมก็ไล่ยากอยู่แล้ว สะดุดตุ้มตั้มตุ้มตั้มเป็นประทัดไล่นกเลยนะครับ ผมเลยมาวิ่งกลางนาครับ มาไล่นกเลย นะครับ ไปใส่กล่องเดินหอบอีก ทีนี้ก็จูนยากไปกันใหญ่อะครับ ลูกค้านะครับ เราต้องรู้อัตราการผสมน้ำมันของมันนะครับ ว่ามันโหลดไปกี่เซกนะครับ เพิ่มกี่เซก นะครับ อันนี้นะครับก็จัดให้นิ่งๆเลยนะครับ เดินหอบปกติเลยนะครับ เพราะว่าผมจูนไล่คาบูให้กับมือนะครับ เดี๋ยวเราไปลองขี่กัน นะครับ ดูดูคันเร่ง เป็นไงบ้างครับเป็นไงบ้างครับนี่เว็บร้อยนะครับเนี่ยอ่า ก็ไป ไปลองกันครับ ระบบเดินหอบนะครับ เดี๋ยวลองขี่ดูนะครับ ว่ามันจะบิดนิ่มไหมสะดุดปุ้งปะปุ้งปะไหมนะครับเว็บร้อยชอบเป็นดูเกียร์เกียร์หนึ่งก่อนครับ โอ้ย นี่ครับ บิดเอาคลัตช์ลื่นไปแล้วนะครับรถยังไม่สะดุดเลยครับ โอ้โห วิ่งดีมากอะทุกคนนะครับ ลูกค้าบอกว่าเกือบจะขายรถทิ้งไปแล้วนะครับนี่ถ้าไม่มาเจอช่างต้อมนะครับได้ขายรถทิ้งแน่นะครับ เพราะว่ารถคันนี้มันก็สิบกว่าปีแล้วนะครับ ก็จูนไม่จบนะครับ อันนี้ผมก็จูนให้จบๆเลยนะครับ อ่า ถ้าเป็นกล่องเดินหอบแบบนี้นะครับ เราก็ต้องเพิ่มน้ำมันให้เขาด้วยนะครับ ก็อย่าลืมเพิ่มน้ำมันให้เขานะครับเพราะว่า เวลาเขาโหลดนะโหลดให้เครื่องมันเบาเนี่ยเขาโหลดเยอะแล้วเวลาเร่งเนี่ยเร่งเยอะนะครับถ้าเราไปใช้น้ำมันบางๆนะครับมันก็จะเบาดับสโลไม่นิ่งนั่นเองนะครับ ก็อันนี้ก็ส่งงานลูกค้าได้นะครับใครสนใจเอารถมาทำก็ติดต่อได้เลย นะครับเบอร์โทรก็ศูนย์ หก สาม เก้า หก สี่ ห้า สอง สาม เก้านะครับแจ๋วแหววเลยนะครับ